พี่เป๊ป
แม็ก
นี่อะไรเนี่ยทำไมมันสวยจังอะ
ไงสวยไหมนี่เป็นเก้าอี้ Pearl ตัวใหม่แม็กเป็นแบบ Limited Edition ดูขาสีแดง
โอ
แล้วดูตัว้เบาะครับบอกเลยว่าเบาะแดงกำมะหยี่นะครับเก้าอี้ไม่แดงไม่มีแรงตีนะเนี่ย
ย โอ้โหสวยจัดพี่
สดๆบอกเลยว่าสดๆแล้วบอกเลยนะว่าหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าตัวนี้มัน limited มีจำนวนจำกัดด้วย
โอ้โหพี่แล้วไอ้ตัวนี้มันมีดีไงอะ
มันดีมากเลยไหมระบบ gas lift ไงเหมือนแบบเก้าอี้ออฟฟิศเลยเวลาเราจะปรับขึ้นปรับลงอ่ะไม่ต้องหมุนให้มันช้าไงนี่ดู
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้โห
แล้วเวลาจะปรับลงเอ๊ะ
สะดวกสุด
เร็วด้วยแล้วที่สำคัญน้ำหนักเบานะครับสำหรับคนที่ต้องเอาไปเล่นนอกสถานที่อย่างเงี้ยแบกเก้าอี้ก็ปวดหลังแล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้บอกเลยน้ำหนักดี สุดยอด
ๆโอ้พี่แล้วมันเป็น limited แบบเนี้ยแล้วราคามันแพงไหมอะ
ราคาเท่าเดิมบอกเลยจริงโหราคาน่ารักสุด
จริงวะเนี่ย โอ้โหแต่ยังสวย
ไม่ได้เลยคือต้องมีอ่ะพี่จัดและเรียบร้อย
ต้องมีแล้วล่ะ ต้องมีแล้วล่ะ
ต้องมีแล้ว
จัดแล้วพี่จัดแล้วเหรอ
จัดแล้วเรียบร้อยจัดแล้วเรียบร้อย ไม่งั้นไม่มีแรงตีเลยไม่ได้เลย
โอ้โห